สวัสดีครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่บางกะปินะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูสกายวอล์กนะครับที่เขาจะสร้างใต้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปถึงไหนแล้วไปดูกันเลย ถ้ามองจากมุมนี้นะครับเราก็จะเห็นสกายวอล์กเฮ้ยไม่เห็นเลยนี่นามีแต่สายไฟระยงระยางโอ้หามุมใหม่ดีกว่า มุมนี้เลยนั่นแหละครับเราก็จะเห็นสกายวอล์กนะครับมีโครงแล้วนะครับ และ ก็มีทางหน่อยๆนะครับตรงใต้ สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับหรือที่เสารถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งจุดหน้าห้างน้อมจิต และก็เดอะมอลล์นะครับจะเริ่มสร้างก่อนนะครับเชื่อมระหว่างสองสะพานนี้ก่อนครับที่ข้ามเข้าเดอะมอลล์นะครับ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสะพานนี้นะครับ หน้าตอนนี้รถไฟฟ้าผ่านพอดีเลย ก็เชื่อมกับสะพานข้างล่างเนี่ยครับ ซึ่งบนสะพานกำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะ เพื่อเชื่อมกับสกายวอล์กเนี่ยครับเขาขึงไอ้นี่ไว้นะครับข้างในก็กำลังก่อสร้างอยู่ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะเห็นสกายวอล์กนะฮะ ที่ทอดยาวไปจนถึงสถานีบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะเชื่อมตรงสะพานลอยเนี่ยครับเพื่อเดินไปยังรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เราจะเห็นเขาทำพื้นคอนกรีตแล้วนะฮะ นี่ทอดยาวไปเลย อีกไม่นานก็จะแล้วเสร็จแล้วนะ ซึ่งจุดนี้ก็จะเชื่อมเข้าห้างเดอะมอลล์ตรงนี้แหละครับเขาจะทำทางใหม่อยู่นะครับนี่เมื่อก่อนเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะทำใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงเดอะมอลล์อยู่ เดอะมอลล์เร่งปรับปรุงอยู่นะครับ โซนข้างล่างก็เปิดแล้วล่ะ เนี่ยเราจะเห็นข้างล่างก็เปิดแล้วล่ะ นี่เลยสกายวอล์กนะฮะ เชื่อมยาวไปเลย ซึ่งสกายวอล์กนี่ก็จะเชื่อมห้างโซนนี้ให้เดินเชื่อมถึงกันนะฮะเมื่อมาจากสถานีบางกะปิก็จะออกทางสกายวอล์กเนี่ยครับ เนี่ยไปเชื่อมโน้นเลยไปฝั่งโน้น ซึ่งจะไปเชื่อมกับโลตัสนั่นเอง ส่วนฝั่งนี้พอเดินมาก็กลับมาเชื่อมกับห้างน้อมจิตนะครับ เนี่ย ตรงสะพานลอยนะครับ แล้วตรงแยกนี้นะครับก็จะไป แฮปปี้แลนด์นะฮะสู่ห้างแฮปปี้แลนด์ได้นะฮะเนี่ย ไปนี้เลย ถ้าเดินไปทางนี้ก็สู่แฮปปี้แลนด์ถ้าเข้านี่ก็น้อมจิตนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินแฮปปี้แลนด์ก่อน เราก็จะเข้าแฮปปี้แลนด์นะ ซึ่งมีของขายเยอะแยะเลย ซึ่งเขาทำใหม่นะครับเขา renovate ใหม่หรูหราเลยล่ะมีบันไดลงบันไดเลื่อนเรียบร้อย ซึ่งส่วนข้างหลังนู้นก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะขึ้นมาจอดเป็นห้างได้เลย มีโซนชั้นล่างนะฮะ มีธนาคารธกสนะที่นี่ ซึ่งโซนหน้าห้างก็มีเสื้อผ้าขายนะ และตรงนี้ก็จะเป็นลานนะมีการทำการกิจกรรมร้องเพลงฮะ แฮปปี้แลนด์สตรีทนะฮะ ซึ่งมีของกินขายเยอะแยะเลยนะครับตอนเย็นมาเลือกซื้อกันได้นะ ทุกเย็นเลยมีของกิน เยอะเลยฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งจะมีโซนขายของกิน หลายภาคเลยนะภาคเหนือภาคกลางภาค ใต้มีหมดเลยนะครับ จากแฮปปี้แลนด์เราเข้าน้อมจิตดู น้อมจิตก็ renovate ใหม่นะฮะน้อมจิตชุดนักเรียนน้อมจิตนี่เอง ห้างเดียวกันหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะใช่ เขาทำหรูหราเลยนะ ต้อนรับรถไฟฟ้าแล้วฮะ ซึ่งห้างแถวนี้ก็ renovate ใหม่หมดเลยนะเพื่อต้อนรับกับความเจริญของรถไฟฟ้านี่เองนะครับ และตรงนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนที่สั้นที่สุดเลย ขึ้นนิดเดียวก็ถึงละ ซึ่งหลังคาก็จะทำแบบโปร่งฮะ มีลิฟต์แก้วด้วย ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนไอทีและก็นวดนะฮะ แล้วก็มีนักร้องด้วย แล้วก็เสื้อผ้าราคาไม่แพงนะฮะ แล้วก็โซนโทรศัพท์มากันได้นะน้อมจิต ซึ่งเมื่อเราออกจากห้างน้อมจิตนะฮะเราก็จะเห็นทาง นะครับสกายวอล์กนะฮะ ซึ่งเชื่อมทั้งน้อมจิตแฮปปี้แลนด์นะฮะ แล้วก็เชื่อมจากสะพานนู้นนะครับตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปร่างนะ แล้วก็จะทำเชื่อมไปถึงสะพานนี้เลยครับที่ออกจากเดอะมอลล์เช่นกัน โซนนี้ก็ตลาด ซอยแฮปปี้แลนด์นะฮะ เดินมาถึงสะพานที่เชื่อมกับสกายวอล์กนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่เชื่อม ก็เข้าสู่สะพานนี้ครับเข้าเดอะมอลล์ได้และก็ไปโลตัสได้ นี่เลยกำลังจะทำไปถึงโลตัสนะฮะนั่นโลตัสเห็นสะพานไหมฮะที่เชื่อมเข้าโลตัสนั่นไง เนี่ยครับเชื่อมเข้าโลตัสตรงสะพานขึ้นไปตรงนี้แหละครับที่เข้าโลตัสเนี่ยครับ เนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่
กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดแห่งชาติขอบคุณค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมบริจาค
ซึ่งตรงนี้เราก็ยังเห็นเป็นปุ่มๆอยู่นะฮะซึ่งจะมีสกายวอล์กยาวไปเลยนะฮะไปจนถึงนิด้าเลยนะครับ หันมามองหน้าโลตัสอีกทีนะฮะ เขาจะมีซุ้มขายของครับตอนนี้ตั้งเป็นหลักเลยนะฮะ นานแล้วยังไม่รื้อเลย น่าจะขายประจำแล้วล่ะ เป็นโซนที่ขายของ เยอะแยะมากมายราคาไม่แพงนะออกมาซื้อกันได้นะ เหมือนตลาด นั่นแหละครับเนี่ย มีเสื้อผ้ารองเท้าชุดนอนเครื่องนอนกระเป๋าเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็เดินทางกันต่อนะฮะไปดูตรงหน้าตลาดบางกะปิบ้างนะฮะ ถึงแล้วครับหน้าตลาดบางกะปิเราจะเห็น จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสกายวอล์กตรงนี้ก็คือลานสกายวอล์กตรงแยกนะครับ ตรงนี้ก็คือแยกเข้าถนนนวมินทร์นั่นเองก็จะมีลานสกายวอล์กอยู่เพื่อให้คนที่เดินได้หยุดพักนะฮะ เนี่ยครับแยกเข้าถนนศรีนครินทร์นั่นเอง ก็คือไปนู่นแหละครับไปตรง สถานีลำสาลีนะครับซึ่งก็จะมีสกายวอล์กแยกไปตรงนี้นะครับไปลงที่ คลองแสนแสบนะครับเพื่อเข้าท่าเรือนั่นเอง เนี่ยครับไปตรงนี้ก็จะถึงคลองแสนแสบนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดบางกะปินะฮะ เนี่ยครับตรงแยกตรงนี้นะครับที่เข้าถนนศรีนครินทร์ฮะเราจะเห็นสกายวอล์กใหญ่โตเลย ข้างบนเขากำลังสร้าง สะพานข้ามแยกฝั่ง ขาออกนะครับกำลังติดตั้งราวอยู่นะฮะเห็นไหมครับกำลังติดตั้งราวอยู่ เนี่ยสกายวอล์กก็จะเชื่อมมานี้ครับมาเสาตรงนี้แหละครับเห็นปุ่มๆไหมฮะ แล้วก็จะทอดยาวมานี่เลยครับ แล้วก็ไปทางนี้เลย ไปตรงปุ่มๆเสานู่นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบนะฮะ มาถึงนี้แล้วเราก็ไปดูให้ครบเลยนะฮะ นานรถไฟฟ้ากำลังข้ามไปนะฮะ นาน เราได้เห็นรถไฟฟ้าตรงทางโค้งเลยนะฮะ ถือว่าโชคดีนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับปล่อยมาดูจุดต่อไปนะฮะ นาน รถไฟฟ้าก็จะโค้งเข้าถนนลาดพร้าวนั่นเองจากศรีนครินทร์นะครับ เนี่ยครับจุดที่ผมยืนอยู่ก็ตรงคลองแสนแสบนะฮะ เนี่ยที่เป็นปุ่มๆก็เป็นตรงสกายวอล์กนั่นแหละครับแน่ ป้ายคลองแสนแสบ ซึ่งจากเสาตรงนี้นะฮะ ก็จะข้ามมาตรงนี้ แล้วก็มาลงที่คลองแสนแสบนะครับ เป็นริมทางเดินข้างคลองนะฮะนี่คือเสานะฮะ จะเป็นทางลงของสะพานนะฮะเพื่อข้ามคลองแสนแสบตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีนะครับ มีทั้ง4ฝั่งเลย ฝั่งนี้จะไปท่าเรือนะครับ ท่าเรือที่เข้าตลาดบางกะปินั่นเองล่ะครับ ส่วนอีกฝั่งก็เป็นทางลงท่าเรือที่ไปหลังเดอะมอลล์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดนะฮะ จุดสุดท้ายของสกายวอล์กที่เป็นลานสกายวอล์กนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างคลองแสนแสบนั่นเอง ซึ่งข้างหน้าผมก็จะเห็นคอนโดใหญ่โตเลยนะ ที่สร้างริมคลองแสนแสบนะฮะ นี่ เป็น โครงการใหญ่นะ ใหญ่โตเลย และตอนนี้เราก็จะเห็น เรือนะฮะ เรือวิ่งตรงคลองแสนแสบนะฮะ นี่ มา ถ้ามีรถไฟฟ้าผ่านมาสวยเลยนะ เห็นทั้งเรือและเห็นทั้งรถไฟฟ้าข้างบนนะฮะ นี่ซึ่งจะ ไปตรงประตูน้ำนะครับ จากวัดศรีบุญเรืองนะฮะ ซึ่งคลองนี้จะยาวไปจนถึงใจกลางกรุงเทพเลยก็คือ เมืองหลวงนะวัดพระแก้วนะไปตรงที่ผ่านฟ้าลีลาศวัดภูเขาทองนั่นเอง ซึ่งคลองแสนแสบนะฮะที่ผมอ่านมาก็ว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เลย เป็นคลองที่เขาขุดนะเพื่อที่จะให้ไปเชื่อมกับแม่น้ำที่ปราจีนนะเพื่อขนเสบียงไปที่เขมรนะครับ ตอนนั้นกำลังมีสงครามที่กับเขมรอยู่นะฮะ ซึ่งเป็นคลองขุดนะครับ ยาวเลย ถึงว่าคลองนี้มีประวัติยาวนานนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าโซนนี้จากมักกะสันจนถึงโซนแถวทุ่งคลองแสนแสบนะฮะฝั่งตะวันออกเขาให้อิสลามมา จับจองพื้นที่เพื่อดูแลนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าฝั่งนู้นจะมีมัสยิดของอิสลามนะฮะซึ่ง เขาให้อิสลามมาจับจองและดูแลคลองแสนแสบโซนนี้นะฮะเราจะเห็นเขากำลังตกปลากันในคลองนะ แต่ว่าปลาต้องชุกชุมแน่เลย นี่มีกิจกรรมของหนุ่มๆนะ เนี่ยครับท่าเรือเนี้ยเมื่อเราลงจากสกายวอล์กก็จะเดินมาถึงท่าเรือนี่ครับเพื่อจะมาขึ้นเรือนั่นเอง ฉันนั่งรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ พี่มากจ๋าพี่มากอยู่ไหนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มันอิน feel อินนะพออยู่ตรงท่าเรือแล้วคิดว่าเป็นแม่นาคพระโขนงนะฮะนั่งรอพี่มากที่ท่าเรือนะครับพี่มากขาไม่ใช่จิ้งกับจิ้งกือนะพี่มากขา ซึ่งวิวตอนเย็นๆก็งามเลย เนี่ยก็จะเขียนว่าโป๊ะเนี่ยครับรับคนได้สูงสุด 20 คนนะครับ ถ้ายืนเยอะๆมันก็จะทำให้โป๊ะล่มเหมือนที่เป็นข่าวนั่นเอง ตรงนู้นก็เป็นตึกนะครับ เหมือนตึกช้างเลยเนาะคอนโดนี้ ดูสิ เหมือนตึกช้างเลย สวยเชียว พัฒนาใหญ่โตแล้วพอมีรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีทั้งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สีส้มหน้าราม และก็สายสีน้ำตาลที่จะมาจากนวมินทร์นะครับ มาเชื่อมกันที่ลำสาลีก็เลยทำให้โซนนี้เจริญขึ้นมีคอนโดผุดเยอะแยะเลย ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนหัวหมากนะดูดิ เป็นเรือนไทยสวยเลยเนาะ เรือลำนี้ก็จะไปท่าเรือศรีบุญเรืองนะฮะ ซึ่งเป็นท่าเรือสุดท้ายนะฮะ ของ ขบวนนี้นะฮะ ก็คือจากประตูน้ำไปวัดศรีบุญเรืองนั่นเอง วัดศรีบุญเรืองอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เราเคยพาไปดูลองไปดูคลิปเก่าๆนะ ที่ผมพาไปดูวัดศรีบุญเรือง เดี๋ยวเราแวะมาบนสะพานนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าจะมาเช็คอินนะครับ แน่ จุดนี้จะมีคอนโดสวยมากเลยเหมือนหอเอ็นพิซซ่าเลยนะ ถ้ามาถ่ายรูปจุดนี้สวยเลยครับดูสิ คอนโด สวยหรูเลยครับ อยู่ตรงกลางถนนเลย สวยไหมครับ สวยครับ สวยเลย ซึ่งจุดนี้นะครับ เพื่อนๆลองมาถ่ายรูปดูนะ ผมว่าสวยใครเคยมาถ่ายแล้ว คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะ ไป เราไปจุดสุดท้ายกันไปดู ลานสกายวอล์กเนี่ยครับ อยู่ตรงแยกเนี่ยครับ เขาเรียกว่าตรงนี้คือแยก บางกะปิหรือเปล่าครับ เนี่ย จุดที่ตัดกับถนนนวมินทร์นะครับ ไปทางนี้ครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลผ่านนะ ซึ่งสองคนนี้เป็นชาวเมียนมาเขาเห็นตำรวจก็ชะงักเลยฮะ แต่อีกคนว่าไปเถอะเขาไม่ทำอะไรหรอก เนี่ยครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่เมื่อตะกี้นะฮะ ก็มาตรงนี้ มาตรงแยกครับ จุดสิ้นสุดก็จะเห็นสกายวอล์กนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นก็เป็นถนนนวมินทร์นั่นเอง ซึ่งจุดนี้กับตรงกับสำนักงานเขตบางกะปินั่นเอง เนี่ยครับ ซึ่งเห็นว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะ ข้างล่างก็ปูพื้นแล้วล่ะ แต่ตรงฝั่งใต้สะพานก็ยังไม่มีจุดที่จะทำตรงทางนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นปุ่มๆเหมือนในนั้นนะครับ เป็นเสาของสกายวอล์กนะฮะ และจากจุดนี้ก็ไปข้างหน้าไปออกนิด้านะครับ แล้วก็เป็นทางลงของสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ซึ่งจะเป็นจุดสิ้นสุดของสกายวอล์กนะครับ เดินยาวเลย จากสถานีบางกะปิยาวมาถึงนี่ได้เลย และ จุดนี้เขาไม่รู้จะทำทางขึ้นลงไหมนะถ้าทำก็ลงตรงนั้นก็เป็นสวนสาธารณะบางกะปินะครับเป็นลานนั่งสบายชิวๆนะฮะ แล้วเดินต่อไปก็ไปตลาดบางกะปินั่นเอง นี่แหละครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพามาชมสกายวอล์กนะครับที่มาจาก สถานีบางกะปิแล้วก็ไปลงที่ท่าเรือคลองแสนแสบนะฮะเพื่อไปเชื่อมกับท่าเรือและมาจุดนี้ก็ไปนิด้านั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะไม่มีการตัดต่อนะครับถ่ายแบบคัดชนคัดชนเลยนะครับกับมือถือนะครับก็ลงทั้งคลิปเลย ติชมได้ใต้คลิปนะครับหรือให้กำลังใจได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะถ่ายแบบเรียวๆแบบนี้นะครับไม่ต้องตัดต่อนะครับชมแบบยาวๆเหมือนที่ผมเดินเห็นเลยครับ ไม่มีนะครับถ่ายมาไม่สวยก็ไม่สวยหรือจะสวยก็สวยนะครับโอเคนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายโอเคนะครับ